ว่าไงลูก มีอะไรหรือเปล่า
I don't like the dark. It's scary. Turn on the light for me, please.
ไม่เอาน่าลูก ไม่เห็นต้องกลัวความมืดเลย บางครั้งความมืดก็เป็นสิ่งที่ดี อย่างตอนที่ลูกนอนไงล่ะ
I could go to sleep with the light on.
ตอนที่เปิดไฟ ลูกจะไม่เห็นสิ่งที่อยู่ในความมืด แต่พอมืดแล้วลูกจะเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีมากขึ้นเลย จริงสิ ถ้ามีสัตว์ประหลาดหรือคนไม่ดี ลูกก็เห็น และถ้าลูกอยู่ในความมืด มันก็จะไม่เห็นลูก
I can't see you either. Can you please turn the light back on?
โอเค
Then how about this?
เอาอย่างนี้เป็นไง
There's one really cool.
ยังมีเรื่องเจ๋งๆเรื่องนึงที่พ่อยังไม่เคยบอกลูก นะ
There is? Show me.
Okay.
โอเค นี่ไงล่ะลูก
When you're in the dark and your eyes get used to it, you see all sorts of things around
พอลูกอยู่ในความมืดจนสายตา ชินกับมัน ลูกจะเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวชัดมากเลย
you. And you can do
และลูกจะทำอะไรกับมันก็ได้
Like what?
ลองดูโมบายของลูกสิ ลูกเห็นมันชัดมากเลยใช่ไหม
You can see it If there were monsters,
ถ้ามีสัตว์ประหลาดยืนอยู่ข้างใต้มัน
because I can see
และพอพ่อเห็นมันชัด
maybe I could make it fall on something.
พ่ออาจจะทำให้มันหล่นใส่หัว และมันก็จะหนี
Fall on your head and they wouldn't be bad anymore?
ไป
That's my
นี่สิลูกพ่อ
Daddy, what was that?
อยู่บน เตียงไว้ก่อนนะลูก
Daddy needs you to stay in bed now,
อย่าไปไหน
okay?
พ่อจะปิดประตู อีกเดี๋ยวจะกลับมา โอเคนะลูก
Okay, Daddy, I love you.
อยู่บนเตียงไว้นะลูก